ผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศสาวสวย สึบากิ ยูโกะกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ กระแสความสนใจในตัวสึบากิ ยูโกะผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศสาวชาวญี่ปุ่นกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เพียงเพราะความสามารถในการรายงานข่าวที่แม่นยำและเป็นมืออาชีพแต่ความสวยสะดุดตาของเธอก็เป็นจุดสนใจหลักที่ทำให้ชาวเน็ตญี่ปุ่น ต่างพากันพูดถึงอย่างคึกคักภาพของเธอที่ปรากฏบนหน้าจอทีวีทำให้หลายคนถึงกับต้องหยุดดูและต่างก็พากันค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเธอจนทำให้ชื่อของเธอติดเทรนด์บนโลกโซเชียลความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ทำให้เกิดคำถามมากมายรวมถึงมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่มองว่า ความสวยของเธออาจถูกใช้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อดึงดูดผู้ชม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและควรค่าแก่การวิเคราะห์ต่อไป หัวข้อประเด็นที่หนึ่ง ความสามารถพิเศษเหนือผู้ประกาศข่าวทั่วไป สึบากิ ยูโกะไม่ใช่แค่ผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศธรรมดาแต่เธอยังเป็นไอดอลอีกด้วยนี่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยพบเห็นได้ทั่วไปในวงการเธอสามารถบาลานซ์ชีวิตระหว่างการฝึกซ้อมการเต้นการทำการบ้านอย่างหนักเพื่อเตรียมตัวรายงานข่าวและการดูแลตัวเองให้ดูดีอายุเสมอความสามารถในการบริหารเวลาและความมุ่งมั่นของเธอเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งแต่ในขณะเดียวกันมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตว่าการเป็นทั้งไอดอลและผู้ประกาศข่าวอาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เพื่อสร้างกระแสความสนใจและดึงดูดผู้ชมให้ติดตามข่าวพยากรณ์ อากาศมากกว่าการเน้นที่เนื้อหาข่าวเองการที่เธอสามารถทำได้ทั้งสองอย่างอาจเป็นเพราะมีทีมงานที่อยู่เบื้องหลังคอยวางแผนและสนับสนุนอย่างเต็มที่ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่จะได้ศึกษาต่อไป หัวข้อประเด็นที่สองรูปลักษณ์ที่สวยงามกลายเป็นจุดขายหลัก แม้ว่าการรายงานข่าวของยูโกะจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตส่วนใหญ่กลับเป็นรูปร่างหน้าตาที่สวยงามและรูปร่างที่น่าทึ่งของเธอจุดนี้ทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์บางคนมองว่านี่เป็นเรื่องปกติเพราะรูปลักษณ์ที่ดีเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและดึงดูดผู้ชมได้แต่ในมุมมองของชาวเน็ตอีกกลุ่มหนึ่งกลับมองว่าการเน้นที่รูปลักษณ์มากกว่าเนื้อหาอาจทำให้ผู้ชมละเลยสาระสำคัญของข่าวพยากรณ์อากาศและอาจเป็นการลดทอนความสำคัญของอาชีพผู้ประกาศข่าวลงบางคนถึงกับตา หงคำถามว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการตลาดที่วางไว้ล่วงหน้าหรือไม่เพื่อสร้างความสนใจและกระแสก่อน จะนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจอื่นๆเช่นการโฆษณาหรือการร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆประเด็นอื่นๆความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วการที่สึบากิ ยูโกะกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในเวลาอันสั้นอาจเป็นเพราะการประชาสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพหรืออาจเป็นเพราะมีการจัดการข่าวสารอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างกระแสไวรัลมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่านี่อาจเป็นการวางแผนล่วงหน้าเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับเธอและนำไปสู่โอกาสทางอาชีพที่มากขึ้น การใช้สื่อโซเชียลสึบากิ ยูโกะอาจใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตามและสร้างความใกล้ชิดกับแฟนๆซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เธอได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วมุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มมองว่านี่เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ชาญฉลาดเพื่อสร้างฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งและขยายฐานผู้ติดตามให้กว้างขึ้น สรุป สึบากิ ยูโกะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของภาพลักษณ์ และการใช้สื่อโซเชียล ในยุคปัจจุบันแม้ว่าความสามารถของเธอจะเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแต่ก็ปฏิเสธ ไม่ได้ว่ารูปลักษณ์ที่สวยงามก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และทำให้เกิดการถกเถียงและมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อสร้างกระแสในโลกออนไลน์ในที่สุดความสำเร็จของเธอก็เป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในวงการสื่อสารมวลชนในปัจจุบัน